เรามาแชร์ moment joy ๆให้กับแฟนๆด้วยในงานเลยค่ะเป็นไงบ้าง
ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับเลแต่ว่าผมก็ชอบกินเลมามากๆอยู่แล้ววันนี้เลยแบบกล้าพูดได้เต็มปากว่าเออผมชอบกินขนมเลมากๆแล้วก็มันแค่วันนี้งานคือมันชื่องานมันตรง คือแบบว่าแบบ30ปี anniversary แล้วก็แบบว่าในทุก generation อะไรอย่างเงี้ย generation เพราะว่ามันส่วนตัวผมเองนะ
อืม
ชีวิตผม 27 ปีอ่ะผมก็แบบเกิดแล้วก็โตมากับเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันมีความทรงจำอะไรกับมันค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบตอนไป train ที่จีนหรือว่าเป็นช่วงที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามหาเลบิงซูหลายๆคนอาจจะไม่ชอบกินเลบิงซูแต่ผมชอบมากเลมอนบิงซู
อืม เออเออ หรอ
cooling
อืม
ช่วงก่อนโควิด คือผมแบบถึงขั้นกับ อันนี้ก็พูดจริงๆเลยเคยเล่าให้แบบพี่ๆเขาฟังว่าแบบว่าช่วงที่เขาบอกว่าจะไม่ขายแล้วผมไปตามซื้อมา เพราะว่าตอนนั้นมันก็จะลดราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายใช่ไหมรสชาติ
วันนี้ก็แบบดีใจที่ได้มาบอกความในใจกับท่านผู้บริหารเลย
ถ้าวันนี้ให้แชร์เรื่องราว joy ๆของเราให้แฟนๆได้แบบฟังหน่อยมีไหม
ก็ตอนนั้นแหละฮะมันเป็น moment ที่ บิงซู
ตามหาตามหาเออ
เลมอนบิงซู เลมอนบิงซูผมขับมอเตอร์ไซค์หาผมอยู่ในมหาลัยปี2 แล้วก็คือตามเส้นทางพหลโยธินนะครับผมกวาดซื้อมาหมดเลย
เออ อืม
หลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยลองพี่เคยทานปะ
ต้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะเนี่ยถ้ากินขนาดนี้
จริงอาจจะเป็นรสชาติแบบนั้นก็ได้แหละเพราะว่าผมแบบ
เออ
ชอบอุ้ยโอ๊ยแป๊บนะฮะ
ทำไม burn
มัน
burn ดีมาก
อาจจะแบบว่าช่วงนี้ออกกำลังกายครับ
เออ อ่า
ใช่เพราะเตรียมพร้อมซีรีส์ด้วย
เอออ่ะฝากถึงงานเลหน่อยครับ
ก็ฝากงานเลยนะครับที่พารากอนนะครับก็มากันได้นะครับก็จะมีบูธต่างๆนะครับ immersive ที่จัดเป็นแต่ละ generation นะครับไม่ว่าจะเป็นยุค 90 ยุค 2000 หรือว่ายุคปัจจุบันให้ได้แบบมาถ่ายรูปกัน แล้วผมเชื่อว่าคนเดินผ่านไปผ่านมา ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเลยก็คือจะต้องเคยเห็นเลแบบทั้งในและก็ต่างประเทศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าที่ไทยก็เป็นอีกรสชาติที่อร่อยมากสำหรับแฟนๆอินเตอร์นะที่แบบว่าไม่เคยแบบลองรสชาติไทยมาลองดูส่วนไทยอ่ะจริงๆอ่ะมันจะมีรสชาติแบบอะไรใหม่ๆที่แบบยังไม่เคยลองเช่นรสชาติแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสต้องลองซื้อมาทานดูอร่อยมาก
คราวนี้มา part ของเราบ้างค่ะ
ครับ
เพลงล่าสุดปล่อยออกไปโอ้โหกระแสดีมากแฟนๆคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยเป็นไงครับ
ดีใจอ่ะเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่สารตั้งต้นมันเริ่มมาจากเรา แล้วก็รู้สึกว่ามันผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงเปิดอัลบั้มใหม่ด้วยอะไรเงี้ย ก็ ค่อนข้างดีใจกับมันแล้วก็ชอบเพลงนี้มากๆแบบ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบจะมีเพลงที่แบบออกแนวประมาณนี้ครับ แล้วก็ไม่คาดคิดว่าคนแบบจะ get กัน แล้วก็ คือเรื่องยอดวิวพอมันไม่ได้คาดหวังแล้วกลายเป็นว่าอุ้ยมาอยู่นะ
เฮ้ยมัน ตกวันละแบบเท่าไหร่
วันหนึ่งประมาณแสนถึงมันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างแต่แค่รู้สึกว่าในฐานะที่แบบ เราเป็นศิลปินแล้วว่าก็เราเพิ่งเปิดตัวไปก็ฝากศิลปินตัวน้อยๆด้วยฝากเพลงแบบว่านิรารักเอยด้วยนะครับไปฟังกันได้ใครที่สูญเสียนะครับ คนที่รักไปแล้วมันไม่มีวันได้หวนคืนแล้วหรือว่าคนที่มีคนรักอยู่ผมว่าถ้าฟังแล้วอาจจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างเช่น มันทำให้เราให้ความสำคัญกับคนปัจจุบันแล้วบางทีผมเชื่อเลยว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทำงานหนักมาก อาจจะมีคำถามว่าแบบเฮ้ยก็ทำงานหนักเพื่ออนาคตของตัวเองไงเพื่อคนที่เรารักไงแต่อย่าลืมว่าในทุกๆวันมันไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่มีกันอยู่แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสปัจจุบันด้วยผมเข้าใจว่ามันยากนะหลายๆคนก็ต้องทำงานอ่ะแต่ผมว่า มันสำคัญจริงๆแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตบางทีคุณอาจจะเสียดายอะไรบางอย่างก็ได้
เพราะหลายๆอย่างมันผ่านจากชีวิตจริงของเรามาด้วย อ่ะคราวนี้เห็นว่าอ่ะก่อน
ซุ่มนานไหมคะสำหรับการทำเพลงนี้
นิรารักเอยเราเริ่มกันตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาครับก็ค่อนข้างใช้เวลาประมาณนึงเลยเพราะว่าตัวเราคิดมาแล้วแล้วก็มีการคุยกับพี่แอมเนาะแล้วพี่แอมก็มีเวลาค่อนข้างเราทำงานกันแบบค่อนข้างเป็นหลายหลายหลาย layer นิดนึงเพราะว่าทำกับโปรดิวเซอร์เสร็จก็ต้องไปพี่บอย Executive Producer แล้วก็ reflect กันไป reflect กันมาแล้วก็คอมเมนต์จนมันออกมาเป็นงานที่ทุกคนได้เห็นก็ใช้เวลาประมาณ4เดือน5เดือนครับ
แน่นอนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีอัลบั้มเนี่ยเปิดไปแล้วพี่ๆหลายคนยังไม่รู้บอกให้พี่ๆฟังหน่อย
ใช่ครับ ครับก็ได้ปล่อยอัลบั้มไปแล้วครับวันที่ 7 ที่ผ่านมาก็ได้เปิดตัว นอกจากเปิดเพลงก็เปิดอัลบั้มด้วย Limitless ครับก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยยังมีอีก2เพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยแต่ว่าปล่อยให้ pre-save แล้วทาง Spotify ก็เข้าไปกดกันได้ ชื่อเพลงก็ปล่อยมาแล้วชื่อเพลงว่า White Rabbit กับ Don't Move ก็สามารถไปกด pre-save ได้แล้วจะบอกเลยว่า2เพลงนี้มันจะเป็นรสชาติที่ทุกคนยังคิดถึง แล้วผมเชื่อว่า เป็นหนึ่งใน อีกหลาย ๆ เพลงที่แบบผมไม่เคยฟัง demo ตัวเองร้องบ่อยขนาดนี้มาก่อน แล้วผมแบบชอบมากมันเปิดฟังได้ทั้งวันตอนขับรถตอนก่อนนอนตอนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย มัน สนุก
คุณดูใจฟูมากๆเลยเนาะกับการที่เราตั้งใจตั้งแต่เพลงแรกจนมาเพลงนี้แล้วมันจะเป็นอัลบั้มของเราแล้วอะ
เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าจริงๆอะตอนแรกแบบ ตอนจุดเริ่มต้นมันยากมาก ที่จะหา way ตัวเองในการทำอะไร เพราะว่าเราก็ผ่านการทำแบบละลายหลอยถ้วยมาลองผิดลองถูกแล้วแต่รู้สึกว่าในหลังๆมันเริ่มเข้าที่แล้วพอมันเริ่มเข้าที่แล้วมันก็เลยแบบ เฮ้ยเอออันเนี้ยแหละมันดูจะใช่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แค่รู้สึกว่าต่อจากเนี้ยมันก็เลยแบบ ห้าเพลงที่ผ่านมาอัลบั้ม Limitless ครับมันจะทำให้เราเห็นทั้ง limit ตัวเองเห็นทั้งการกระโจนออกไปข้างนอก แล้วมันก็จะเห็นในทิศทางที่ตัวเองอยากจะไปในอนาคตด้วย อัลบั้มนี้มันเลยเป็นอีกหนึ่งตัวแบบว่าตัวจุดที่ค่อนข้างดีมากสำหรับผม
มันจะพิเศษขนาดไหนคะสำหรับอัลบั้มนี้
ผมว่านะมันก็เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่อย่างน้อยถ้าไป Music Festival แล้วมีชื่อต้าห์อู๋ พิทยา คุณได้ทั้งสนุกได้ทั้ง joy แล้วก็ได้ทั้งอาจจะเศร้าไปในทางเดียว
เออครบรสว่างั้นเถอะ
ครบรสครบรส dynamic ครบเลย
อ่ะคอนแฟนคอน กัน ช่วง
เข้าใจ ครับ โทษทีฮะ
เบิร์นดี เบิร์นดีมากๆอ่ะ
เบอร์ดีมากตอนนี้
แฟนคอนลูก
ครับ
เป็นไงความพร้อม
ก็ตอนนี้ก็กระบวนการค่อนข้างไปหลาย ๆ อันแล้วครับก็มีเริ่มแบบว่าเริ่มซ้อมแล้วดนตรีเริ่มซ้อมเต้นแล้วอย่างเงี้ยครับเริ่มเพลงเริ่มมีอะไรแล้วก็เริ่มเห็นภาพตัวเองแล้วก็ตื่นเต้นวันที่ 19 กรกฎาคมที่ธันเดอร์โดมแล้วตื่นเต้นมาก
กดดันไหมพี่อู๋ว่าเราเองก็ทำมาตรฐานไว้สูงเลยแม้กระทั่งไปแบบร่วมจอยกับคนอื่นก็โอ้โหสูงทะลุเพดานไปเลยอย่างเงี้ยกดดันไหมว่าโชว์ของเราอ่ะมันจะต้องแบบขนาดไหน
ผมไม่กดดันผมตื่นเต้นอันนั้นก็คือเวทีคนอื่นแต่พอเป็นเวทีตัวเองมันจะแบบจะได้รังสรรค์มันขึ้นมาก็เลยแบบตื่นเต้นมากและคิดว่า
เออ
คนดู คงได้จอยเพราะผมเองก็ตื่นเต้นที่จะได้ทำโชว์ของผมเหมือนกันตอนนี้มันน่าตื่นเต้นมาก แบบอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ตนี้บ้างสิ่งที่ต้าห์อู๋อยากนำเสนอให้เขาได้เห็น
ก็จริงๆในคอนเสิร์ตนะผมว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรๆที่ทุกคนแบบ ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะมันจะครบรสแน่นอนมันจะทั้งแบบว่าสนุกมันเศร้าตลกอะไรเงี้ยเป็นบรรยากาศของต้าห์อู๋ออฟโรดที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าต้าห์อู๋ออฟโรดในปัจจุบันตอนนี้มันก็โตขึ้นมาด้วยหมายถึงว่าณมุมการใช้ชีวิตการทำอะไรออฟโรดเองก็ในเรื่องของ stage เขาก็เก่งขึ้นมามากๆแล้วก็ไม่อยากจะ spoil แค่ของตัวเองของออฟโรดก็แบบดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมัมมี่เดอะเวย์หรือว่ามัมมี่เรโน่หรือว่าชาวนับดาวก็เตรียมเจอได้เลยต้าห์อู๋ออฟโรด
อีกหนึ่งแฟนคลับหลายคนก็แบบรอว่ามันจะมีความฟินไหมสำหรับแฟนคอนครั้งนี้
ต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างไหมคะสำหรับความทั้งหลาย
ความฟินไม่ต้องเตรียมเลยครับผมว่าทุกคนฟินอยู่แล้วใช่เพราะผมก็เตรียมตัวเองไปฟินตัวเองเหมือนกันเอ้า
ฟินอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละโอกาสของผม
เฮ้ย
เอ้า
และเรื่อง guest ล่ะก็มีหลายคนก็จับตามอง guest
เฮ้ยมี guest ด้วยเหรอครับคอนเสิร์ตนี้อาจจะไม่มี guest ก็ได้ครับใช่อย่าคิดเยอะ
เออ
มันอาจจะไม่มี guest ก็ได้
เออแต่เราดูแบบว่า
รีบมาแล้ว
แอะแอะดูมีพิรุธนะ
เออ อย่านะเขาอาจจะเป็น
อาจจะไม่
guest ตัวเองก็ได้นะเพราะใน MV เขายังเปลี่ยนเป็นอาม่าได้เลย
ครับอาจจะเดินออกมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็
เออ
เราดูครับเราดูเป็นเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนละกันทุกอย่างในนั้นก็
เออ
อยากให้มันเป็นหนึ่งวันที่ทุกคนมีความสุขมากที่สุด
อ่ะ
เห็นออกกำลังกายแบบนี้ แน่นอนว่าในงานคอนจะแบบมีถอดหรือเปล่า
โอ้โหถามกันตรงๆไปเลยมีแม้จะได้แบบเตรียมวงเตรียมแว่นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นการมัดตัวเลยนะฮะ
เออเออเออมีไหมมีไหม
ไม่มันต้องดูโชว์ครับว่าจะเป็นต้องถอดต้องทำอะไรหรือเปล่าอะไร
อ่า อ่า
แต่ในซีรีส์ได้เห็นแน่นอน
เอออุ้ยยังไงอ่ะซีรีส์มันขนาดไหนอ่ะ
คุณไม่ต้องคาดหวังกับผมเลยแต่คุณได้เห็นแน่นอน
คุณกัน
น้องออฟโรด
อ่า
เพราะว่าตอนนี้คือหุ่นเขาคือแบบ
อืม
โอ้ผมละลายอ่ะ
จริงปะ
ร้อนร้อนร้อนจะละลาย
เออ ของเราก็ใช่ย่อยเออเห็นเราฟิตอยู่
ของผมก็ยังฟิตอยู่ครับแต่ว่าแบบตอนช่วงนี้ค่อนข้างทำงานแล้วสุขนิยม นะครับสุกบ้างไม่สุกบ้างแล้วแต่ถ้าทานเนื้อก็ไม่ค่อยสุก
อ่า
อะไรอย่างงี้แบบมันเป็น moment ที่อย่างวันนี้ผมพูดตรงๆผมตั้งใจจะ
อ่า
diet นะแบบพยายามจะ diet มากเมื่อเช้าผมบอกว่า ผู้จัดการไม่ลงไปซื้ออะไรทานเหรอครับเรามาถึงพารากอนก็ลงไปเรียบร้อยเราคาดหวังอเมริกาโน่เนาะไม่ใส่น้ำตาลขึ้นมาพร้อมกับหมูปิ้งอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันวางไว้ตรงหน้าเราอย่างเงี้ยเราจะหยุดได้ยังไง
เออ เราไม่กิน
กิน แล้วซื้อมาไม่ซื้อมา 2ไม้นะซื้อมาที5ไม้6 ไม้
เออเออ อ่ากินอีก
ต้าห์อู๋ก็เรียบ
อ่ะกินหมดเลย
เครียดเครียดเลย
แสดงว่าเราก็ต้อง burn หนักขึ้นไหมสมมติใน part เราจริงจังขนาดนั้นเลยไหมวะวันนี้เรากินเท่านี้เราต้อง burn เท่านี้
ไม่ช่วงนี้ขี้เกียจมากมันพอมันทำงานหนักมันขี้เกียจมากๆเลยยอมรับแบบ มันต้อง balance นะไม่งั้นว่ามันจะเครียดเกินอ่ะมันก็เลยแบบพอทำงานหนักมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมากขนาดนั้น
เรียกว่าก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะตอน
ไม่ได้เคร่งครัดเลยครับ
เสียงสูง
ไม่เคร่งครัดไม่เคร่งครัดจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวช่วงเคร่งครัดจะเล่าให้ฟังแต่ช่วงนี้ไม่เคร่งครัดเลยเพราะเรามีตัวช่วยดีๆฮะ ทาดาไม่มีจ้าไม่มีนารากินบุญแน่นอน
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะซีรีส์หลายๆคนรอคอยพี่อู๋เราจะมีเวลาไปถ่ายไปเข้ากองหรือยังคิวงานเราก็แน่นเกิน
ตื่นเต้นมาก คือเราได้เริ่มถ่าย pilot ไปแล้ว แล้วก็ได้เจอกับนักแสดงที่ อยากพูดมากๆรอดูแล้วกันคือ
ขอบคุณไม่ได้
มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ปาฏิหาริย์รักร้อยปีอะครับเรามีอวอเรามีซิงเซียงเนาะทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าแบบซิงเซียงอวอเนี่ยเขาไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีแบบครูรัฐด้วยครูเคอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเรื่องเนี้ยมัน ของจริงนะแบบพี่บอยพี่ป้อนจัดเต็มเหมือนกันกับเรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่ารสชาติมันจะเป็นไงแต่บอกได้เลยว่า มันจะเป็นอีกหนึ่งละครหนึ่งซีรีส์ที่มันแน่นอน มีเส้นเรื่องที่แข็งแรงมีปมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่านอกจากมาดูพวกเรารักกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้ <laughs> เห็นได้เอาใจช่วยตัวละครไปด้วยแล้วขนาดผมเองผมอ่านผมยังสนุกเลยแล้วเรื่องเนี้ยจริงๆผมว่าหลายๆคนที่เขาบอกว่าเอ้ยอยากเห็นออฟโรดในด้านการแสดงผมว่าในเรื่องของ เรื่องเนี้ยผมว่าออฟโรดจะได้โชว์ฝีมือเต็มที่และเท่าที่ดูมาคือ
มันสุดหรอ
สุดยอดคือผม respect เลยเรื่องเนี้ยคือออฟโรดเขาแบบทุ่มเทมากผมก็ทุ่มเทแต่ผมจะออกแนววันนี้เรื่องนี้ผมจะไม่ได้ซีเรียส
อ่าจะไม่ได้ต้องซีเรียสเหมือนที่ผ่านมา
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเป็นตัว balance กับมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ joy ๆแต่ว่าบอกได้เลยว่ากลิ่นใหม่ๆรสชาติใหม่ๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้องพี่นะต้องพี่นะ
อ่ะซับหน้าก่อนให้น้อง